สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเมย์แล้วก็ Young at Heart Show นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเมย์จะมาเอาใจสายหวานใครที่ชอบทานของหวานแต่ยังได้เรื่องของสุขภาพด้วยเนี่ยเมย์แนะนำว่าต้องดูเทปนี้ให้ดีนะเพราะว่าเราจะมีเมนูของหวานที่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชอบค่ะแต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรนั้นวันนี้เรามีกูรูมาแนะนำด้วยนะคะกับคุณน้ำผึ้งเจ้าของร้าน เข้ม-ข้นนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณน้ำผึ้งคะวันนี้เห็นว่ามีเมนูของหวานเอาใจทั้งสายของหวานแล้วก็สาย healthy ด้วย
ใช่ค่ะ
เมนูวันนี้เป็นเมนูอะไรคะ
เป็นเมนูพุดดิ้งข้าวโอ๊ตทีรามิสุค่ะ
ว้าวพุดดิ้งข้าวโอ๊ตทีรามิสุอุ้ยถ้าเป็นพุดดิ้งข้าวโอ๊ตอย่างนี้เนี่ยในการทำมันจะไม่ยากหรอคะ
ไม่ยากเลยค่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าวัตถุดิบในการทำพุดดิ้งข้าวโอ๊ตทีรามิสุเนี่ยมีอะไรกันบ้างค่ะ นี่คือพอเห็นวัตถุดิบแล้วโอเคเมย์ชอบเลยมีทั้งโยเกิร์ตที่เมย์ชอบมีทั้งกาแฟด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าวิธีการทำเนี่ยยากไหม
ค่ะ
ค่ะ
อันดับแรกนะคะเราก็เอาข้าวโอ๊ตนะคะ ผสมกับตัวกาแฟช็อตหนึ่งช็อตนะคะ flaxseed นะคะ
ต่อด้วย black seed
ตัวนี้จะมีโอเมก้าสามเยอะนะคะ
ค่ะ
chia seed นะคะ นมถั่วเหลือง
อืมมีโปรตีนด้วย
ใช่ค่ะ coconut syrup ค่ะ
ค่ะ
นำใส่เครื่องปั่นได้เลย อาจจะคนก่อน
โอเค คนแล้วก็เอาไปปั่นอย่างที่บอกคืออย่างข้าวโอ๊ตเนี่ยเราก็จะได้ carb ดีอยู่แล้ว
อือฮึ
อ่าแล้วก็เรื่องของไฟเบอร์ด้วย
ใช่ กินแล้วคืออยู่ท้องมากเลยค่ะ
อืม
อาจจะกินตอนเช้าตอนแบบบ่ายๆก็ยังไม่หิวเลยค่ะ
ใครที่ชอบแบบทานจุกจิกหรือว่าหิวบ่อยๆนี่ทานเมนูพุดดิ้งนี้ได้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราเทใส่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้องปั่นปั่นแบบว่าละเอียดเลยไหมคะหรือว่าพอให้แบบว่า
ปั่นละเอียดได้เลยครับ เราจะทำเป็น overnight oat นะคะ
อ่าเมย์ชอบมากซึ่ง overnight oat เนี่ยก็คือถ้าใครที่ยังไม่เคยทานนะคะแนะนำว่าลองทานดูเพราะว่าอร่อยแล้วก็มีพวกแบบว่าโปรไบโอติกจากโยเกิร์ตด้วย
ค่ะ
ไฟเบอร์ก็เยอะ
อร่อยแล้วก็สุขภาพดีทานแล้วผอมค่ะ
ค่ะ
อันนี้พูดได้อย่างมั่นใจว่าทานแล้วผอมแน่นอน
งั้น ทานแทนข้าวได้ไหมคะตอนนี้จะไม่ทานอะไรแล้วนอกจากเมนูนี้
ได้ค่ะ
เราก็จะผอมไปด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มปั่นกันเลย
ค่ะ
อ่าเรื่องของการปั่นเนี่ยจำเป็นต้องปั่นละเอียดมากๆเลยไหมคะ หรือว่าถ้าใครชอบแบบกรุบๆอย่างนี้ เราปั่นแบบพอแบบให้มีความแบบเคี้ยวได้ก็ได้เหมือนกัน
อือฮึ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
บางคนก็ไม่ปั่นเลยก็ได้ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือแล้วแต่แต่ละบุคคลเลยนะคะ ชอบ texture แบบไหน ได้เคี้ยวเยอะๆหน่อยก็ไม่ต้องปั่นก็ได้
ใช่ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องพักไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราจะต้องพักไว้มากกว่า สี่ ชั่วโมงค่ะในตู้เย็น หรือว่าจะทิ้งไว้ข้ามคืนเลยก็ได้
อืม ค่ะ นี่ก็คือตัวที่เราแช่มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเดี๋ยวทำการตกแต่งกันดีกว่า
ค่ะ
อ่า เริ่มจากอะไรดีคะ
เรา เอาตัว Overnight Oats ของเรานะคะ ใส่เข้ามาประมาณ หนึ่ง ชั้น แล้วก็สลับด้วยโยเกิร์ตค่ะ
อ๋อ ก็จะมีความหนึบๆ เพราะเวลาพอข้าวโอ๊ตเขาเซ็ตตัวแล้วเนี่ย
ใช่เลย
จะค่อนข้างแบบว่าหนืด แล้วก็ถ้าเกิดเราทานเนี่ยก็จะช่วยให้เราอยู่ท้องด้วย บางคนแบบไม่ไหวจริงๆ อ่ะ ทานเมนูนี้ได้เลยนะคะ
ถ้าอยากลดความอ้วนนะคะ แนะนำเมนูนี้จริงๆค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนก็หนัก ห้าสิบสี่ แบบเดือนเดียวลดลง ห้า โลเลย กินพวกขาบเชิงซ้อน กินพวก overnight oats เนี่ยแหละค่ะ ลดเร็วมาก เพราะว่ามันอยู่ท้องเราจะไม่ค่อยหิว
อืม ลดแล้วอย่าลืมเพิ่มโปรตีนด้วยนะคะ
อืม ใช่
ให้กับกล้ามเนื้อนิดนึง
ค่ะ
อ่า พออันนี้เราใส่ตัว overnight oat ไปแล้วเราก็จะใช้ตัวโยเกิร์ตนะคะ
เป็นโยเกิร์ตถั่วเหลืองค่ะตอนนี้
โยเกิร์ตถั่วเหลือง ซึ่งจริงๆโยเกิร์ตเนี่ย นอกจากโยเกิร์ตถั่วเหลืองแล้วสามารถใช้โยเกิร์ตในรูปแบบอื่นได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ ขึ้นกับที่เราชอบได้เลย แล้วหรือเราจะเป็นโยเกิร์ตที่ผสมพวกผลไม้ต่างๆมาแทรกก็ได้
กรีกโยเกิร์ต ได้เหมือนกัน
ได้ ได้เหมือนกัน
อยู่ที่ว่าชอบแบบไหนนะคะ ก็เลือกโยเกิร์ตที่ชอบได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นตัวของวัตถุดิบเนี่ย อย่าง อย่างที่เคยทานอาจจะมีเขาอาจจะมี add พวกผลไม้ลงไปด้วยก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพวกบลูเบอร์รี่
อืม
ลูกพรุน สตรอเบอรี่ ได้หมดเลย เข้าหมดเลยค่ะ เราก็จะทำเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาโรยผงโกโก้กันนะคะ นอกจากผงโกโก้เมย์สามารถเปลี่ยนเป็นพวกแบบผงโอริโอได้ไหม
ได้ค่ะ
แต่ว่าจะไม่ healthy เท่าไหร่
<chuckles>
<laughs> อ่าโรยเสร็จเรียบร้อย เข้าสู่ขั้นตอนต่อไป
กราโนล่าค่ะ
อ่าแล้วก็เอากราโนล่าลงไป ประโยชน์ของมันก็เดี๋ยวให้คุณน้ำผึ้งเนี่ยแนะนำอีกรอบแล้วกันเผื่อบางคนไม่เคยทานไม่กล้าทานค่ะ
ค่ะ คือตัวนี้เป็น Overnight Oats ที่ใส่พวกกาแฟเข้าไปด้วย กินแล้วก็จะทำให้ตื่นตัว
ค่ะ
แล้วก็มีไฟเบอร์นะคะ จากข้าวโอ๊ตที่ทำให้อยู่ท้องไม่ค่อยหิว รวมถึงมีโอเมก้าสาม มีเกลือแร่ต่างๆ จากพวก flaxseed แล้วก็ตัว chia seed ค่ะ
อืมก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่อร่อยด้วยมีคุณค่าทางโภชนาการด้วยนะคะเมนูของหวานที่ถ้าเกิดว่าใครแบบอยากจะทานของหวานที่ไม่ต้องรู้สึกผิดเท่าไหร่ลองเมนูนี้ดูได้รับรองค่ะว่าอร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์มากๆเลยค่ะวันนี้นะคะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณคุณน้ำผึ้งจากร้านเข้ม-ข้นมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
มาแนะนำเมนูของหวานที่ทำง่ายแสนง่ายเลยค่ะกับตัวพุดดิ้งข้าวโอ๊ตทีรามิสุนั่นเองค่ะ